นอนลงก่อน จะไปแล้วเหรอ
ออกกำลังกาย
ไหน ไหน
เฮ้ย บ้าแล้ว ลงตบมือ
อ้าว เย
10 ยก
้
1
2
2 3
3 4
1
1
2
2
3 4 1
เอ้า
2 3 4 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3
8
8 1 2 3
9
1 2ระวังหยุด
10ไปกลับบ้าน <laughs> ไปซื้อไข่ลูกเขยต่อ แล้วก็
เอ็นตัวด้านข้าง
ปลาต้องโกนมข้น
1
2
2
3
4
4 5 6
6 7
7
8
8
9
9
10
10แหม เดี๋ยวไปสนามยิงปืนก็ลืม ลูกลืมเมียละ ฮะ เล่นยิงปืนหนุกกว่าไหม
แต่ศอก
เอา
1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 7 1 3 8 1 2 8
วันนี้เราโดนบังคับมานะคะเพื่อนๆ เราไม่ค่อยสบาย
9 1 2ระวังหยุด
ผู้แพ้เล่นงานเขาก็เลยหน้างอนนิดหน่อย ไม่ได้ดั่งใจเขา <laughs> เขาบอกกูบังคับให้มึงไปออกกำลังกายมันเป็นสิ่งที่ดีกูไม่ได้บังคับให้มึงทำงานก่อสร้าง งอแงทำจวยอะไร